ร่วมเปิดศักราชบางกอกแฟชั่นวีค CIDI แสดงออกอย่างเท่าเทียม ชวนเหล่าดีไซเนอร์ศิษย์เก่าทั้งเจน X Y Z เจ้าของแบรนด์แฟชั่น 5 แบรนด์ มารังสรรค์คอลเลกชันพิเศษสำหรับโชว์บนรันเวย์ Bangkok International Fashion Week 2025 ณ Visionary Stage สยามเซ็นเตอร์ สถาบันออกแบบนานาชาติชนาพัฒน์หรือ CIDI ได้รับเชิญร่วมโชว์บนรันเวย์ Bangkok International Fashion Week 2025 เวที Visionary Stage สนับสนุนแนวคิด The Visionary of Thai Creativity พลังไทยสร้างสรรค์สู่ผลงานแฟชั่นดีไซน์ระดับโลก งานนี้นอกจากโชว์ผลงานนักศึกษาแฟชั่นรุ่น 23 แล้ว ไฮไลท์อยู่ที่ 5 ดีไซเนอร์ศิษย์เก่าโปรไฟล์แน่น ที่มีทุกเจเนอเรชันตั้งแต่ X Y และ Z เจ้าของแบรนด์แฟชั่นที่มาร่วมสร้างสีสันบนเวที Visionary Stage สยามเซ็นเตอร์ ชั้น G รอบวันอาทิตย์ที่ 12 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ